โทษนะพี่เชอรี่เมื่อก่อนพี่ผมหยาบนะจู่ๆก็เปลี่ยนไป <laughs> ใครสอน กูดูแล้วรู้เลยว่า
มึงแต่
E Lucky แน่
อีหุบปากไปอย่างมึงมึงก็เหมือนกันเลยอี เอ่อจะมี hunter มาใหม่แล้วนะ
หรอ
อือฮึ
เออเราว่าเราเห็นอยู่ไอตัวใน
ชื่อ
YouTube อะว่ามันเหมือนแอนเลยอะ ตัวมันเหมือนแอนอะใช่ไหม
มันเป็นนักร้องโอเปร่ามันจะแหกปากด่าเรา มันจะด่าเราทุกรอบแล้วแล้วเราก็จะเจ็บใจแล้วเราก็จะล้มตายห่ามันจะแบบว่าคือแบบ ถ้าจับเธอได้อะมันมันจะไม่ตีอีนี่มันจะกรี๊ดใส่หูเรามันจะอ้า
โอ้โหให้เราตายเลยเหรอ
แล้วหูเราก็จะระเบิด เออแล้วหูเราอีอีสัตว์อีนี่เชื่อกูเหรอ
เอ้าเอ้า มึงไม่ได้พูดจริง
แล้วก็พากันขำแล้วก็เอ้า
ห้องนานมากอะ
มึงเพิ่งรู้เหรออีพี่เชอ นั่นไงบ่นปั๊บบ่นปั๊บห้องได้เลยเห็นไหม
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเกชาเกเกชาเกชาตัวเดิมเหรอ
ห้องดังจะเข้ามา
เออกู เกชาตัวเดิมเหรอวะกูไม่แน่ใจ
เอ็มตัวเมื่อกี้เนี้ยโปรไฟล์ของมันมันเหมือนอะ
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เราแบนเกชาไหม
ไม่
เอา
เกชาไม่น่ากลัวไม่เป็นไร
ไม่น่ากลัวอย่าให้กูเห็นมึงเทอร์ช็อคต้นเกมนะ
อีด่าอีด่า อีด่า
เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูโยนเกมเล่น Lucky Guy แม่งเลยไอ้ควาย
อีโง่สกิล
เอา
ใคร
มึง
ช่องมันสดไปเลยขายเพจไปเลยสนุก
มึง ขายเปรตตัวเอง
เออนั่นแหละสนุกดี
อีสัตว์ feel แบบ feel แบบเออโดนจับมัดทีนี้แล้วก็เอาปากกัดเชือกอี
ต้องแบบว่ากดเข้าไปในโรงศพตั้งแต่ไม่ทันได้ไม่ทันได้นั่งอ่ะตั้งแต่ว่าตั้งแต่กำลังหมุนหัวเลยอ่ะ
อีสัตว์
นั่นแหละรีบ
นี่เลยอีดอก
อืม
กูว่านะทุกครั้งที่ rank กูจะเลื่อนอ่ะกูจะเจอแต่ hunter โหดๆแล้วก็เจอแต่เพื่อนเหี้ยๆโง่ๆ นั่นแหละกระจกแตกไอ้เหี้ย เดี๋ยวกระจกก็จะแตกแล้วก็จะบาด ระวังไหมนะเด็กๆระวัง
มึงไปด่ากระจกร้อยสัตว์
ระวังกระจกแตกแล้วก็จะแล้วกระจกจะบาด แล้วลูกๆระวังมันนะ <laughs>
โอ้โห นี่
อุ้ยโหขอร้อง
อะไรมึงมึงพูดอย่างกับไม่เคยได้ยินเสียงหัวเราะกูอ่ะ
<laughs> เคยได้ยินแค่มัน <laughs> เป็นอะไร
อุอุอุ ไป
กู
นี่นี่มึงเริ่มร้องเพลงเลยอ่ะ
ฮันเตอร์ กูไม่ได้ร้องเพลง
<laughs> มึงแรปอุ้ยเจอฮันเตอร์
อีดอก
น่านน่านว่าแล้วอีเกชา กูบอกแล้ว
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วให้แบนมันมึงไม่แบนมันอ่ะมึงไม่ฟังกูอ่ะ
กูมองมึงกูมองมึงหน้าเหี้ยมากอีสัตว์
น่าเหี้ย
<laughs> อะไรคือหน้าเหี้ย กูเกลียด
โอ้ยมาเพลง
กูเกลียดหน้าเหี้ยอีดอกคือแบบ
โอ้ย แล้วเราเราไปอยู่เราไปอยู่ในบ้านน้อยอ่ะไม่มีบ่อนจุ๊บขอโทษนะขอโทษทำชัดอุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้องบีห้องบี
มึง feel แบบ เหี้ยกูเกลียดความหน้าเหี้ย feel แบบเหมือนว่าจะพูดหน้าเหี้ยแล้วก็หน้าเหี่ยวในเวลาเดียวกันนะมึง
<laughs>
เหี้ย
โอ้
เอาอีสัตว์แล้วมาร์กถูกคนด้วยอีเหี้ยนี่อีหอยหมากูขอให้มึง นมเหี่ยว
<laughs> เออ
อีควายกูก็เมน กูก็เมนเกชาเหมือนกันนั่นแหละอีสัตว์
เธอ เธอนมเหี่ยวหน้าเหี่ยวมันเหมือนมันเหมือนกันนะ
นมเหี่ยวกับหน้าเหี่ยวแม่งเหี่ยวทั้งตัวเลยสิถ้าจะขนาดนั้นอะ
ตาล <laughs> ดูมันสิดูมัน <laughs> ใส่โอ้ยแมสด้วยอ่ะ มึงปิดอันนั้นให้กูด้วย
เกชาจะกินอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่ปิดมันมันมันไม่หลง เกชาส
I see.
กินหมอยแดงเอาอีสัตว์
<laughs>
<laughs> มันมัน
ชอบ
มันหมอยแดงแต่ กูตายเหี้ยเย็ดแม่
เจ้าเส้นยาวสลวยใช่นะ
วายมึงจะบิ้งมาหากูเหรออุ้ย
ฟักบิดามารดาอีควาย
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ Little Girl ที่อ้าว Little Girl กูหายไปไหน
<laughs>
ไม่มีใครมาช่วยกูเลยอีห่า Little Girl ก็ไม่มาฮิวกูอีเหี้ยเมื่อกี้
มึงมึงกูต้องการฮิวกูต้องการฮิว ฮิว anybody heal anybody heal
ไปฮิวกันก่อน ไปฮิวกันก่อนก็ได้
งั้นกูปั่นเลยไอ้สัตว์เอา little girl little girl
Little Girl มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะกูรู้แล้วใครจะพากูแพ้ Little Girl นี่เอง Little Girl ดีๆคนดีคนเดิม
เอานั่นเฮ้ย
แม่นามนคนดักลาย
little girl วิ little girl ฉลาดว่ะ
Little Girl เป็นแน่อี Little Girl มันเป็นนาตาชาค่ะทุกคน
มันเป็นข้าวคืออะไร
ก็อีอีนั่นไงมึงไม่รู้จักนาตาชาโรมานอฟอ่ะ อีสายสืบ
ไหน
ทน
ไม่รู้จัก
นั่นแหละเก่งมาก
เอออย่างนั้นแหละไปเลย มันไม่อยู่แล้วนะ
เอ้า
เอา
เอ้ามันวางทันเหรอยู
มันวางทันมันวางทันมันวางทัน
เคยูเดี๋ยวเข้านี้ให้ เดี๋ยวเข้าให้
โอ้ยหูกูเกือบแตกดีนะกูใส่ แท็ก
อุ้ยห้องวีห้องวีเธอห้องวี
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
เอามันไม่ลง
เอ้า
เอานี่คือตาบอดสิเธอ
กูไม่รู้แหละกูคานเข้ามุมละ
<laughs>
เกชามองไม่เห็นกูเกชาตาบอด นมเหี่ยวไม่พอยังจะตาบอดอีกอีสัตว์
มันมีดอกไม้ที่อยู่หน้าตา
โอเค อืมแสดงว่าอีนี่ตาบอด
ตาบอดมากค่ะไม่เห็นอะไรเลย เหี้ย
แน่จริงมึงเอากูลงห้องบีสิอีสัตว์
มันไม่อยากลงห้องเรียนทำไม
ไม่แน่ อีนี่ไม่แน่จริงนี่หว่า
โหอี Prisoner มึงก็แค่จิตปั่นเหรอ
เคชามันไปแล้วนะ ใครก็ได้ใครก็ได้มาช่วยกูทีที่ไม่ใช่อีลิตเกิร์ล
เดี๋ยวกูไปช่วย
ควายไม่มีใครมาช่วยกูเลยกูขอให้ชีวิตมึงเจริญเจริญแล้วกัน
มึงอันนี้ขั้นขั้นสุดท้ายของกูนะ กูช่วยไม่ได้อ่ะ
เออ
กูช่วยได้อยู่ไปช่วย
ลิตเติ้ลเกิร์ล Little Girl ไวกว่านี้ไวกว่านี้ไวกว่านี้ลูกลูก ลูก Little Girl ลูกกูว่ากูตายแน่เลยกูว่าไม่ทัน ไม่ทัน
ท่านท่านท่าน
โอเค อี Little Girl เอีย
ไอ้สัตว์
อ๋อไม่ได้ยอมแพ้ อืมตัวกระเด็นไปเลยสิครับคุณผู้ชมคะ
เธอ
อืม
อี coordinator เล่นได้ฟรี
มึง แรงเขาไม่ให้เล่น มึงจะเอาไปทำอะไรมึงจะไป
ถ้ากู
มึงจะแปลงร่างเป็นนาตาชาเหรอ
มึงถ้ากู เลย ยิง
อืม
ยิงยิงพลาดอีก
มึง เอาไหมล่ะเอาเอาไหมไปล่ะเราเราไปเล่นอีอีนี่กันมึงมึงเป็นนาตาชามึงมึงเป็นนาตาชากูจะเป็นแคทเธอรีน
เออ <laughs> เอาเลยค่ะ
แคทเธอรีนยิงมันสิ
<laughs>
แล้วกูเกลียดเกลียดความแบบ ทำไมมันไม่ยอมตายสักที
<laughs> โอเค skin ละอุ้ย skin ลั่น
เออ ทำไมมันไม่ยอมตายสักทีไปแคทเธอรีนเอ้ยกูกูแคทเธอรีนนี่ไปเอ่อนาตาชาไปเลย
เอา
ไปเลยนาตาชาไปเลยนั่นแหละ
มึงตัวไหน
แค่เออก็นี่ไง มึงมึงเป็นนาตาชากูจะเป็นแคทเธอรีนโอเคไหม
ไม่
โอเคไหมเอาอีสัตว์
กูเป็นตัวนี่ กูอยากยิงคน
ก็กูกูก็จะเป็นก็นี่ไงเรา
อ๋อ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 
มึงชื่อ มึงชื่อ
กูคิดกูคิดว่ามึงบอก character ตัวไหน
มึง
<laughs>
มึงเป็นนาตาชามึงชื่อนาตาชากูจะเป็นแคทเธอรีนโอเคไหม
โอเค โอเคนะอ๋อชื่อเหรอ
โอเค นาเออนาตาชาเธออยู่ไหนนะมาเจอกันหน่อยเซ่ตอนนี้
มึงกูคิดว่ามึงบอกว่า <laughs>
นาตาชานาตาชามาเจอกันตรงกลางเร็ว
ขอร้อง ไปกลางแมป
มาเจอกันมาเจอกันอยู่ไหน
เออกลางแมปกลาง กลางแมปเลย
ว้ายอีสาน
ว้าย
พบเจอผู้ร้ายพบเจอผู้ร้ายไล่ยิงเลยไล่ไล่ไล่ไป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 ตาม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 ไล่ยิงผู้ร้ายไล่ยิงผู้ร้าย
เอาตามเลยเหรอ
อืมอืมอืมตามเลยไม่ต้องปั่นเราจะมาโยนเกมตอนนี้
โยนเคโอเคไป
ห้ามทำ ห้ามทำสาวน้อยนะมาทำกูมาทำแล้วมึงทำเหี้ยอะไรกูวะ
<laughs>
นาตาชาเออนั่นแหละเก่งมากนาตาชาเธอเก่งมาก นาตาชาโรมานอฟเธอเก่งมาก
มันคือใครพี่โก้
ช่วยแคทเธอรีนด้วยช่วยแคทเธอรีนด้วย มันว่าไปไหนนะ นาตาชาเธอช่วยแคทเธอรีนด้วยโอ้ย
มึงมันมาหากูมันมาหากู ว้ายมันบินมาแล้วมันบินมาแล้ว
สู้ๆนาตาชาเราเป็นกำลังใจให้
Mister Airplane สามพันมาแล้วค่ะ
นั่นแหละเก่งมาก
มิสเตอร์แอร์เฟสสามพัน
นาตาชานาตาชานาตาชา
แคทเธอรีนยิงมันสิ
ได้ค่ะ
นี่ไอ้เจ๊
มันมาแล้ว
ไปแล้ว
ว้าวมาแล้วค่ะ
ขอขอทราบชื่อ hunter ใหม่หน่อยได้ไหม นาตาชา ชื่อชื่อชื่อมิสเตอร์ตึงมากค่ะ รอยิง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 
เหนื่อยแล้วไหมประเด็นคือไม่มีเลขตามหลังด้วยเหี้ย Mister Airplane สามพัน Mister
ยิง
Airplane เวอร์
ตูม เก่งมาก
มิสเตอร์เครื่องบิน
นาตา เธอนาตาชาเธอทำดีมากเธอทำดีมากมิชินาตาชา โอ้ยกูไปแล้ว
มิซิสมิซิสสอน
เธอทำดีมากเลย แต่ว่า
อีกแล้วจ้า โยกหวานมากเลยอะ
มึง
เธอ
มึง
ไหน
ตอนมึง get ไหมมึง
โอ้
get ไหมว่าอีอูฉากอะตอนมันไอเนี้ยตอนมันเป็นจานบินอะมันไอนี่มากมันอะ
จำผิด
Airplane นี่สามพันด้วยเลยสามพัน
ตอน ตอนตอนมันเป็นเป็นแอร์ตอนมันเป็นแอร์ ตอนเป็น ตอนมันเป็นตอนมันตอนเป็นแปลงร่างเป็นร่างขาวแล้วมันเป็นจานบินมาดูดวิญญาณแล้วอะแล้วแบบพี่เขาพับไม้ใส่แล้วกูบอกว่าเก่งเธอเก่งมากนาตาชาเธอเก่งมาก เธอเก่งมากนาตาชาแล้วทีนี้ แล้วพี่เขาก็บอกว่า Mister Mister Airplane สามพันแต่กูไม่ได้ยินแล้วมึงก็มาพูดแล้วกูก็เพิ่งนึกได้
อะไรคือ Mister Airplane
อันนี้มึงเล่นเกมต่อเหรอกูนึกว่ามึงยังอยู่กับเกชาต่อ
อืม Mister Airplane
มึงอยู่ไหน
กูกำลังไป
อุ้ยยาวโพดยาวโพดพ่อ
มิส Mister Airplane กำลังตีเรา go go go
มึงมันจะมาเอากูมันจะมาเอากูช่วยกูด้วยมึง
กูช่วยไม่ได้กูฮิวเพื่อนอยู่สู้ๆ <laughs> นาตาชากูแตกแน่ๆ
เพื่อนกูมึงมานี่มานี่เราจะเข้าไปในพาเลสมานี่มานี่ไม้ไม้ไม้มาเร็วๆมาเร็วๆ
มาแล้ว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 นาตาชา
มาช่วยนาตาชาด้วย
ใจไว้เธออึบใจไว้นะนาตาชา
มึงมึง
นาตาชากู
หมดกัน
เอ้ากูยังไม่ตายหรอ
เอา
นาตาชาเดินสู้ๆนะเข้าพาเลทเข้าพาเลทเอาอีสัตว์
เอ้ามัน
อีอีนาตาชาอีนาตาชานาตาชากูแตก
มึงมันเล็กเมื่อกี้เนี่ย
กูเกลียดอะอีดอกฮันเตอร์มาหากูต่อแน่ๆอีเหี้ย
คือเครื่องบินสามพันไหนมึงอยู่อืมอืมมึงเนียนมากนะ
อืมเนียนมากอีดอกสีธรรมชาติสีกลมกลืน
ไม่พวกเนี้ยสีขาวเลยอะมึงเนียนแต่พวกนี้
อืมกูกูเป็นเห็ดหัวหนูกูเป็นเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูกลายพันธุ์
มันไม่เห็นได้ยังไง
ฮันเตอร์คือแบบไม่ใยดีกูเลยแม้แต่น้อยอ่ะ
มึงเห็นมันเดินหนี
แล้วไอ้ห่า
มึงมึงไม่อยากไปปั่นเลยเหรอ
ใครจะอยากไปปั่นเหรอวะ
เอาเอานั่นมันเห็น target ที่สองแล้วค่ะ
ว่าอย่ามายุ่งกับกูอีหน้าหีออกไปว้ายหีแหกแน่ๆอ๋อหนูแหกแล้วเขาช่วยด้วย
ว้ายมึงมึงไม่ค่อยเก่งนะมึงมึงบลิงค์เพรดิกเลยนะ
เกลียดอะเอาเอาช่วยกูแบบนี้เลยเหรอเอาพี่เอา กูกดวิ่งไม่ติดกูกดวิ่งไม่ติดเหี้ย
โอ้ยกูกูหัวเราะไม่ได้อีกแล้ว <laughs> มันก็ยุ่งหรอ
เอาไปอย่ามายืนมองกูอีพวกหน้าหีเอากูยังไม่ตายเหรอ
ไม่ไอ้สัตว์ นั่นมึงโดนมึงโดน
อ๋อแตกอ๋อ
มึงจะมึงจะวิ่งไปไหน
กูแตกอีกแล้ว กูแตกแน่ๆตานี้กูแตกแน่ๆ Mister Mister Airplane สามพัน